นี่ครับ นี่เขาผัดหอยกาบมันอยู่ เขากำลังจะแกะหอยกาบแล้วพรุ่งแล้วตอนเย็นเขาจะผัดหอยกาบนะฮะ
เลี้ยงคนป่วย
เลี้ยงเปิดผัดตอนเย็นนะฮะ ตรงนู้นเขาก็กำลังแกะ เด็ดใบโหระพาอยู่ฮะ
ใบกะเพรา
โหระพา
ขวดไม่มีเหรอ
อันนี้โหระพาฮะ
เอากล้องไว้นี่นะแม่ไปเอาขวดป่ะ
หอมมากครับโหระพาเห็นแล้วเนี่ยนี่อยากกินหมูน้ำตกเลยครับหมูน้ำตกเนี่ยใส่ใบโหระพาจะหอมมาก ให้พี่ออฟเลี้ยงสักถุงเนาะ
ไหนอะ
หมูน้ำตกนะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่เลี้ยงวันนี้
อ่ะ เลี้ยงสักถุงนึงนะตอนเย็น
เฮ้ยมันบอกว่ามันจะสั่งอะไรให้วะ
สั่งอะไร
เพราะว่านี่แม่ก็เปิดไม่ได้
หมูน้ำตกกับตำ
เดี๋ยวก่อนรอเดียว
ส้มตำอะไรไม่รู้อะวันเนี้ย
ให้พร้อมกันก่อน
นะไอ้นะไอ้หมูไอ้นี่ไอ้ก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกนะไม่ใช่น้ำ
ไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยว <laughs> หมูน้ำตก
อ๋อเป็นแบบลาบใช่ไหมเออได้ไม่เป็นไร
เอากล้องล็อก
นี่ครับเขาผัดแล้วมาช้าไปนิดนึงฮะกำลังผัดอยู่เลยกำลังผัดกันอยู่เลยฮะ
ผัดพริกเผานะคะ ผัดหอยผัดพริกเผา
กลิ่นหอมมากเลยฮะ
เอาเนี่ยมาให้เขาชิมนะ
ชิมชิม ก่อน
ช้อนเนี่ย
ชิม
แม่ถือ
ออยชิม
แม่ถือแม่ถือแม่ถือ
ชิม
ถือถ่ายตอนชิม
แม่เป็นคนถือนะให้ออยเป็นคนชิม
ครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูว่ารสชาติเป็นไง
เอา แตะตรงไหน พ่อละแม่มันเละ ต้มอันนั้นโทษ
อีกจักหน่อยนะเป็นหยัง
มันต้มเละเหรอ
บ่แม่อันนี้นะจักน้อยๆนึง
ต้มเปื่อยอ๋อ
เมื่อกี้แม่กดปุ่มแดงป่ะ กดปุ่มแดงป่ะเมื่อกี้
กลัว
อ้าวไม่ได้กดก็ไม่ได้ถ่าย
เออไม่ได้กดจริง
อ่ะ อาร์โต